ฝนตกปรอยๆท้องฟ้าหม่นเหมือนมีอะไรบางอย่างปกปิดอยู่ มาริยาเพิ่งกลับจากส่งสามีที่สนามบิน เขาบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด5 วัน เธอวางกระเป๋าลงบนโซฟา แต่ใจกลับยังไม่สงบ บางอย่างในแววตาของเขาเมื่อเช้ามันไม่เหมือนเดิม มาริยาเดินไปที่ระเบียง เธอมองไปที่บ้านของป้านิ่มเพื่อนบ้านที่สนิทกัน ทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมา ถ้าเขารับสายจากเบอร์แปลกจะตอบว่ายังไง เธอรีบเดินลงบันไดไปเคาะประตูบ้านป้านิ่ม ป้าหนูขอยืมโทรศัพท์โทรหาแฟนหน่อยค่ะเบอร์หนูแบตหมด ป้านิ่มส่งโทรศัพท์ให้โดยไม่ถามอะไร มาริยากดหมายเลขของสามีด้วยมือที่สั่น เสียงสายรอสั้นๆก็ดังขึ้น ฮัลโหล เสียงของเขาดังขึ้น แต่ตามมาด้วยเสียงหัวเราะหญิงสาวจากอีกฝั่ง ใครโทรมาเหรอคะ เสียงผู้หญิงถาม มาริยานิ่งงันลมหายใจขาดห้วง ไม่รู้ครับเบอร์แปลกเดี๋ยววางเลย เสียงคลื่นซัดจากทีวีในบ้านป้านิ่มกระทบใจเธอ เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างในโลกหยุดนิ่ง มือของเธอกำโทรศัพท์แน่นจนสั่น เสียงเขาพูดอีกครั้ง ที่รักเดี๋ยวเราค่อยดูหนังต่อนะขอวางก่อน มาริยาวางสายทันที เธอยืนเงียบเหงื่อซึมที่ฝ่ามือ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง รถของสามียังจอดอยู่หลังบ้านป้านิ่ม ไม่ได้ไปไหนเลยตั้งแต่เช้า เธอหันมามองหน้าป้านิ่ม แต่ป้านิ่มกลับยิ้มจางๆและเดินเข้าครัว มาริยารู้ตัวว่าโลกของเธอไม่ได้เงียบ แต่มันกำลังจะพังลงช้าๆอย่างมีเสียง เสียงที่เธอได้ยินคือความจริงที่เธอไม่เคยกล้าคิดมาก่อน มาริยาหายใจเข้าลึกแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศในบ้านนั้นหนักอึ้ง เธอเดินออกจากบ้านป้านิ่มอย่างช้าๆ ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นเปียกฝนเหมือนเหยียบใจตัวเองซ้ำ เสียงฝนกระทบหลังคาดังขึ้น แต่ในหัวเธอมีเพียงเสียงของผู้หญิงคนนั้น เสียงหัวเราะคุ้นๆที่เหมือนเธอเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน เธอหันกลับไปมองบ้านตัวเอง ม่านหน้าต่างชั้นสองพลิ้วไหว เหมือนมีใครเพิ่งแอบดูแล้วรีบหลบ มาริยาเดินกลับเข้าบ้าน เปิดไฟห้องนั่งเล่น แสงสว่างเผยให้เห็นบางอย่างตกอยู่บนโต๊ะ เป็นใบเสร็จค่าร้านอาหารที่อยู่ในเมือง วันที่บนใบเสร็จคือเมื่อวาน เวลาคือช่วงที่เขาบอกว่าอยู่ในห้องประชุม เธอหยิบโทรศัพท์ของตัวเองมา แบตยังเหลือ1 ขีด เข้าไปในแอปแชร์ location จุดตำแหน่งสุดท้ายของเขา ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด แต่อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เธอกดเบอร์เดิมอีกครั้ง เสียงปลายสายสั่นก่อนมีเสียงรับ มาริยา เสียงเขาเรียกชื่อเธออย่างตกใจ เธอไม่ตอบฟังเพียงเสียงลมหายใจของเขา มีอะไรเหรอทำไมไม่ใช้เบอร์ตัวเอง เสียงผู้หญิงข้างๆดังขึ้นอีก อย่าเพิ่งรับนานสิเดี๋ยวเธอจะสงสัย มาริยาหลับตาแน่นน้ำตาไหลช้าๆแต่เสียงอีกเสียงหนึ่งทำให้เธอลืมตา เสียงผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นชัดเจน หรือจะให้ฉันรับแทนดีล่ะ มาริยาชะงัก เสียงนั้นคือเสียงของหญิงสาวที่เธอเคยพาเข้าบ้าน เด็กฝึกงานที่เคยมาฝากตัวกับเธอเมื่อหลายเดือนก่อน คนที่เธอเคยให้อยู่บ้านเวลาฝนตกหนัก คนที่เธอเคยแบ่งเสื้อผ้าให้ใส่ เสียงจากสายโทรศัพท์ดังขึ้นอีก คราวนี้ไม่ใช่เสียงสามี แต่เป็นเสียงของผู้หญิงคนนั้น พี่มาริยาอย่าโกรธเลยนะคะ หนูแค่รักเขามากจนห้ามตัวเองไม่ได้ มาริยานิ่ง มือที่ถือโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วซีด สายตาเธอจ้องไปที่กระจกหน้าต่าง ภาพเงาสองเงากำลังเคลื่อนไหวอยู่ในห้องนอนของเธอเอง ไฟในห้องนั้นยังเปิดอยู่ ม่านปิดไม่สนิท และเสียงหัวเราะดังลอดออกมาอีกครั้งจากชั้นบนบ้านของเธอเอง มาริยาค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ มือยังคงสั่นแต่แววตาเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นความนิ่งเงียบที่เย็นชา เธอเดินไปยังบันได เสียงฝีเท้าของเธอเบาจนแทบไร้เสียง บรรยากาศในบ้านเงียบ แต่ทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะระเบิด เธอหยุดอยู่ที่ขั้นบันไดสุดท้าย สายตาจับจ้องไปยังประตูห้องนอนที่แง้มไว้ ผ้าม่านปลิวเบาๆจากลมเย็นที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง แสงไฟสลัวในห้องเผยให้เห็นเงาคนสองคนที่กำลังกอดกันอยู่บนเตียง เสียงหัวเราะยังคงดัง ตามมาด้วยเสียงพูดเบาๆที่ฟังชัดในความเงียบ พรุ่งนี้มาริยากลับไปทำงานแล้วใช่ไหม เราจะได้อยู่กันแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกแล้วนะ เสียงนั้นคือสามีของเธอ น้ำเสียงอ่อนโยนแบบที่เขาไม่เคยใช้กับเธอมานาน มาริยาหลับตา หัวใจเธอเต้นช้าลง แต่ไม่ใช่ด้วยความเศร้า เธอกำลังคิด คิดถึงทุกเช้าที่เขาออกจากบ้าน ทุกคำโกหกที่เธอเคยเชื่อ ทุกช่วงเวลาที่เธอเคยปิดตาตัวเอง เธอเดินถอยหลังกลับลงมา หยิบกระเป๋าเงิน และกุญแจ ไม่ร้องไห้ ไม่พูดอะไร เธอเปิดประตูบ้านอย่างเงียบๆแล้วเดินออกไป ลมเย็นปะทะใบหน้าของเธอ ฝนยังตก แต่ตอนนี้เธอไม่รู้สึกเปียกอีกแล้ว เพราะสิ่งที่เปียกที่สุดไม่ใช่เสื้อผ้า แต่มันคือหัวใจของเธอที่เปียกโชกไปด้วยความไว้ใจที่ถูกหักหลัง แต่เธอกำลังจะทิ้งมันไว้ข้างหลัง ในบ้านหลังเดิม ที่ตอนนี้ไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไป มาริยาสตาร์ทรถอย่างนิ่งเงียบ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นในความมืด เธอไม่หันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกเลย ไฟหน้ารถฉายผ่านม่านฝน ท้องถนนเปียกลื่นแต่เธอขับไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในกระจกมองหลังเงาบ้านเธอค่อยๆเลือนหาย แต่ความทรงจำกลับชัดขึ้น ทุกคำสัญญา ทุกอ้อมกอดปลอมๆมันเหมือนถูกฉายซ้ำในหัว โทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เป็นชื่อของเขา เธอปล่อยให้มันดังต่อไป ครั้งหนึ่งเธอเคยรอเสียงนี้ด้วยใจเต้นแรง แต่ตอนนี้มันไม่มีความหมายอีกแล้ว เธอขับตรงไปยังริมแม่น้ำเจ้าพระยา จอดรถใต้ต้นโพใหญ่ที่เธอกับเขาเคยมา ที่ที่เขาเคยขอเธอแต่งงาน บอกว่าอยากมีครอบครัวที่มั่นคง มาริยานั่งนิ่งในรถ ลมหายใจช้าแต่หนัก เธอมองออกไปยังผืนน้ำสีเทา ในนั้นไม่มีเงาของเธออีกต่อไป แต่แล้ว เสียงข้อความดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมข้อความจากเบอร์แปลก มาริยาขอโทษนะหนูไม่คิดว่าพี่จะจับได้เร็วแบบนี้ ภาพถ่ายตามมาคือรูปของเธอกับสามีที่ถ่ายด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน มุมถ่ายคือมุมจากห้องนอนของเธอเอง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ รู้แล้วว่า คนที่คิดว่าเป็นเหยื่อ อาจไม่ใช่แค่คนเดียวเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เธอกดบันทึกเสียง และพึมพำเบาๆ เกมเพิ่งจะเริ่ม แล้วรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอ ไม่ใช่รอยยิ้มของคนเจ็บปวด แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ตื่นขึ้น และพร้อมจะเล่นในเกมที่ตัวเองไม่เคยเลือกมาก่อน มาริยานั่งนิ่งสายตาแน่วนิ่งจ้องไปยังผืนน้ำเบื้องหน้า แสงไฟสะท้อนจากสะพานข้ามแม่น้ำเป็นประกายสลัว เธอเลื่อนดูภาพในโทรศัพท์ต่อไป มีภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้าน มีคลิปเสียงสนทนา มีแม้กระทั่งภาพของสามีเธอที่กำลังหยิบกุญแจห้องจากใต้แจกันข้างประตู ทุกอย่างที่เคยถูกซ่อนไว้ตอนนี้อยู่ในมือของเธอทั้งหมด เธอยิ้ม ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะทุกอย่างมันชัดเจนจนไม่เหลือคำถามใดให้ค้างคา เธอเปิดแอปพลิเคชันธนาคาร เลื่อนดูรายการโอนเงิน เงินเก็บที่เคยสะสมร่วมกัน เขาเริ่มทยอยถอนออกทีละน้อย และโอนไปยังบัญชีชื่อหญิงสาวคนนั้น มาริยาไม่รีรอ เธอกดโอนกลับทั้งหมด พร้อมเปลี่ยนรหัสผ่านทุกอย่างที่เขาเคยรู้ เธอรู้ว่าเขาจะต้องโกรธ เขาอาจจะตามมา อาจจะร้องไห้ อาจจะขอโทษ แต่สำหรับเธอแล้วคำว่าขอโทษไม่มีน้ำหนักอะไรอีกต่อไป เธอเลื่อนรายชื่อติดต่อ เปิดเบอร์ของทนายความที่เป็นเพื่อนพ่อ และพิมพ์ข้อความเพียงสั้นๆ พรุ่งนี้เช้าหนูอยากเริ่มจัดการเรื่องอยากขอคำปรึกษาด้วยค่ะ มาริยากดส่ง แล้วเอนตัวพิงเบาะรถ ลมหายใจที่เคยสั้นกลับยาวและมั่นคงขึ้น เธอเปิดเพลงจากลิสต์เก่า เสียงเปียโนเบรงเบาๆในรถ เพลงโปรดที่เธอไม่ได้เปิดฟังมานาน ระหว่างที่เสียงฝนยังคงตก ในรถคันเล็กริมแม่น้ำ คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งถูกหักหลัง แต่กำลังยืนขึ้นอย่างเงียบๆ เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โวยวาย เพราะเธอรู้ดีว่า การลุกขึ้นของผู้หญิงที่เจ็บพอแล้วนั้นเงียบกว่าพายุแต่รุนแรงยิ่งกว่าไฟ มาริยาหลับตาลงชั่วครู่ เสียงฝนที่กระทบกระจกกลายเป็นจังหวะที่สงบ ในหัวไม่มีคำถามอีกแล้ว มีแต่แผน เธอหยิบสมุดเล่มเล็กที่อยู่ในลิ้นชักรถ จดบางอย่างลงไปด้วยปากกาสีน้ำเงิน หัวข้อแรกคือ คืนทุกอย่างให้เขายกเว้นศักดิ์ศรีของ ตัวเอง เธอขีดเส้นใต้แรงๆ เหมือนกำลังตอกย้ำบางสิ่งในใจ ถัดมา ขายบ้าน ปิดบัญชีร่วม ลบบัญชีโซเชียลที่เขาเข้าถึงได้ ย้ายไปอยู่คอนโดชั่วคราว เธอเขียนอย่างรวดเร็วมือไม่สั่นอีกแล้ว ไฟหน้ารถของคันหนึ่งสาดผ่านด้านข้าง รถสีขาวคันนั้นจอดห่างไม่ไกล มาริยาหันไปมอง ชายคนหนึ่งลงมาจากรถ เธอมองเห็นเงาเขาผ่านม่านฝน เขาวิ่งมาทางรถของเธอ เสียงเคาะกระจกดังขึ้น มาริยาหันไปมองอย่างเย็นชา เป็นเขาสามีของเธอ เสื้อเปียกฝน หน้าตาตื่น เหมือนเพิ่งรู้ว่าโลกทั้งใบของเขากำลังจะพัง เขาพูดอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่เปิดกระจก เธอเพียงแค่ยกโทรศัพท์ขึ้น เปิดแอปกล้อง และถ่ายภาพเขาไว้หนึ่งใบ เธอยิ้มเล็กน้อย ภาพนั้นจะเป็นบันทึกสุดท้ายของเขาในชีวิตเธอ ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะมันคือภาพของความพ่ายแพ้ที่เขาสร้างด้วยตัวเอง เขาเคาะแรงขึ้น ตะโกนเสียงดัง แต่เสียงฝนกลบทุกคำพูด มาริยาสตาร์ทรถอีกครั้ง ไฟท้ายสว่างขึ้นในหมอกฝน เธอเหยียบคันเร่ง ทิ้งเขาไว้เบื้องหลัง และไม่หันกลับไปมองอีกเลย ในกระจกมองหลัง ภาพสุดท้ายที่เธอเห็น คือชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางสายฝน กับความเงียบของผู้หญิงที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันกล้าจากไป มาริยาขับรถออกจากริมแม่น้ำ ฝนยังคงตกไม่หยุดแต่เธอไม่สนใจอีกต่อไป แสงไฟถนนสะท้อนกับหยดน้ำบนกระจก เหมือนดวงตาที่เคยร้องไห้ตอนนี้กลับนิ่งสงบ เธอเปิดวิทยุ เพลงที่เล่นอยู่ไม่ใช่เพลงเศร้า แต่เป็นท่วงทำนองของการเริ่มต้น เสียงนักร้องหญิงดังขึ้น ฉันจะไม่เป็นคนเดิมอีกต่อไป รถแล่นเข้าสู่ถนนใหญ่ ในใจของมาริยามีเพียงความชัดเจน ไม่ใช่เรื่องรักหรือความแค้น แต่เป็นอิสรภาพ เธอจอดรถหน้าคอนโดแห่งหนึ่ง ลักษณะเรียบง่ายแต่เงียบสงบ เป็นที่ที่เพื่อนสนิทของเธอยกให้พักชั่วคราว เมื่อก้าวเท้าเข้าไปในห้อง กลิ่นหอมของไม้หอมต้อนรับเธออย่างอบอุ่น เธอถอดเสื้อคลุมเปียกฝน แขวนไว้บนราว แล้วหยิบผ้าเช็ดตัวมาซับหน้าเบาๆ เธอมองตัวเองในกระจกห้องน้ำ แววตานิ่งสงบและมั่นคง ไม่มีร่องรอยของความพ่ายแพ้อีกแล้ว มาริยาเดินมาที่โต๊ะ หยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมา เธอเปิดอีเมล ร่างข้อความถึงหัวหน้าในที่ทำงาน หัวข้อ ขอลาออกจากตำแหน่ง เนื้อหาเรียบง่าย ไม่มีคำบ่น ไม่มีคำกล่าวโทษ เพียงแจ้งว่าขอเวลาค้นหาสิ่งใหม่ในชีวิตหลังจากกดส่งเธอก็หลับตา รู้ว่าชีวิตเดิมทั้งหมดกำลังถูกลบออกอย่างช้าๆ และแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ เส้นทางใหม่ ความเป็นตัวของตัวเองที่เธอเคยมอบให้คนอื่นเกินไป โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์ของเขา เธอแตะหน้าจอค้างไว้ กด บล็อก และวางเครื่องลงข้างตัว เสียงสายฝนยังคงขับกล่อมอยู่นอกหน้าต่าง แต่ในใจของมาริยา เงียบสงบยิ่งกว่าทุกคืนที่ผ่านมาในชีวิต คืนนี้เธอจะนอนหลับ โดยไม่ต้องรอฟังเสียงประตูเปิด ไม่ต้องเช็คมือถือว่าเขาอยู่ที่ไหน คืนนี้ เธอเป็นอิสระแล้ว ทั้งจากเขา และจากตัวเองที่เคยยอมทุกอย่างเพื่อใครบางคนที่ไม่เห็นค่า แสงไฟสลัวจากโคมข้างเตียงทอดเงาอ่อนบนผนัง มาริยาห่มผ้านอนตะแคงมองเพดาน ความเงียบในห้องไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือความสงบที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมานาน เธอเอื้อมมือไปหยิบสมุดเล่มเดิม เขียนอีกหนึ่งบรรทัด ไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการรักตัวเอง ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแรงๆ และปิดสมุดลงอย่างหนัก แน่น เช้าวันต่อมา แสงแดดแรกของวันส่องลอดผ่านผ้าม่าน เสียงนกร้องเบาๆ กลิ่นกาแฟจากร้านชั้นล่างลอยเข้ามาในห้อง มาริยาสวมเสื้อเชิ้ตเรียบๆ ผูกผมครึ่งศีรษะ แต่งหน้าเพียงบางเบา กระจกสะท้อนภาพหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ดูสง่าและมั่นใจ เธอสะพายกระเป๋า เปิดประตูห้อง เดินลงบันไดโดยไม่หันกลับ รถแท็กซี่จอดรอหน้าอาคาร เธอบอกจุดหมายปลายทางเพียงสั้นๆ สำนักงานทนายความกรุงเทพ ระหว่างทางเธอหยิบเอกสารหย่าที่จัดเตรียมไว้ขึ้นมาตรวจดู ทุกอย่างพร้อมแล้ว วันนี้จะเป็นวันที่เธอขีดเส้นใต้จุดจบด้วยตัวเอง ไม่มีคำวิงวอน ไม่มีความลังเล มีเพียงความเงียบของคนที่ผ่านความเจ็บมาจนเต็มใจจะเดินออก เมื่อรถจอด เธอจ่ายค่าโดยสาร เปิดประตู ก้าวเท้าออกไปอย่างมั่นคง ลมอ่อนๆพัดปลายผมเธอปลิวเบาๆ ใบหน้าของเธอไม่แสดงอารมณ์ แต่ในดวงตานั้นมีประกายบางอย่าง ประกายของผู้หญิงธรรมดา ที่ถูกหลอก ที่เจ็บ ที่ล้ม แต่ลุกขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเอง และในขณะที่เธอก้าวเข้าสำนักงานนั้นไป เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งในอีกมุมเมือง แต่คราวนี้ ไม่มีเสียงปลายสาย ไม่มีข้อความตอบกลับ มีเพียง เบอร์นี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เพราะมาริยาได้เลือกแล้ว ว่าจะไม่ย้อนกลับไปอยู่ในโลกของเขาอีกต่อไป เอกสารถูกวางบนโต๊ะไม้เรียบในห้องประชุมเล็กๆ กลิ่นกระดาษใหม่ผสมกับกลิ่นกาแฟอ่อนๆจากถ้วยที่ทนายเพื่อนพ่อชงไว้ให้ มาริยานั่งตรงหน้าทนายความสงบในท่าทางเธอทำให้ชายตรงข้ามเหลือบมองอย่างแปลกใจ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหม เขาถามเสียงเบา มาริยาพยักหน้า แน่ใจที่สุดในชีวิตค่ะ เธอเปิดเอกสารแต่ละหน้า เซ็นชื่อทีละบรรทัดด้วยมือที่มั่นคง ไม่มีรอยสั่นไหว ขณะที่ทนายจัดเรียงเอกสาร เธอหยิบมือถือขึ้นอีกครั้ง เข้าแอปแชทที่เธอเคยใช้กับเขา เธออ่านข้อความล่าสุด กลับบ้านเธออย่าทำแบบนี้เลยเราคุยกันได้ เธอมองข้อความนั้นอยู่นาน ก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปอย่างเรียบง่าย ขอโทษนะฉันคุยกับเธอมามากพอแล้ว เธอไม่รอคำตอบ กดลบบัญชีแชท และลบเบอร์เขาออกจากเครื่องทันที โลกทั้งใบที่เคยวงเวียนอยู่รอบตัวเขา ตอนนี้เธอปิดประตูลงอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะเธอเลือกจะไม่อยู่ตรงนั้นอีก ทนายยื่นเอกสารฉบับสุดท้ายให้เธอ อีก60 วันถ้าไม่มีการคัดค้านศาลจะรับรองการหย่า มาริยาพยักหน้า ลุกขึ้น จับมือกับทนาย แล้วเดินออกจากห้องประชุมอย่างมั่นคง ข้างนอกตึก แดดส่องแรงกว่าเมื่อเช้า เธอหยีตาเล็กน้อย แต่แววตากลับสดใสขึ้น เธอเดินเข้าร้านกาแฟข้างตึก สั่งลาเต้เย็นแก้วโปรดของเธอ แล้วนั่งลงที่มุมริมหน้าต่าง เด็กหญิงตัวเล็กที่นั่งโต๊ะข้างๆทำแก้วน้ำหก แม่ของเด็กรีบเช็ดพร้อมขอโทษ มาริยายิ้มให้เด็กน้อย ก่อนจะส่งกระดาษเช็ดหน้าให้โดยไม่พูดอะไร ความเงียบแบบนั้น อ่อนโยนกว่าคำปลอบโยนใดๆ เธอยกกาแฟขึ้นจิบ รสขมผสมหวานเล็กน้อย เหมือนชีวิตของเธอในตอนนี้ มันอาจจะไม่ได้ง่าย แต่อย่างน้อย มันคือของเธอเอง ชีวิตใหม่ที่ไม่มีเขา แต่มีเธอคนเดิม ที่กลับมายืนอยู่ตรงนี้ ทั้งเข้มแข็ง และสวยงามกว่าเดิม ตอนจบของเรื่อง มาริยากลับมาเป็นของตัวเอง บ่ายวันหนึ่ง มาริยาเดินอยู่ริมสวนสาธารณะเลียบแม่น้ำ ลมพัดเบาๆกลีบดอกหางนกยูงปลิวลงมารอบตัวเธอ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังแว่วจากมุมหนึ่ง ผู้คนมากมายเดินผ่านเธอไป แต่ครั้งนี้เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยว บนม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอหยิบสมุดเล่มเล็กออกมาอีกครั้ง เล่มเดียวกับที่เธอเคยเขียนรายการก้าวต่อไป ไว้ หน้าแรกถูกขีดฆ่าแทบทั้งหมด แต่ในหน้าสุดท้ายมีเพียงประโยคเดียวที่เขียนใหม่ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกทิ้ง ฉันคือผู้หญิงที่กล้าเดินจากมาเพื่อไม่ทิ้งตัวเอง มาริยายิ้ม ยิ้มที่ไม่มีน้ำตาไม่มีความคั่งค้าง แต่เต็มไปด้วยความภูมิใจในตัวเอง เธอลุกขึ้น หันหลังให้แม่น้ำ แล้วเดินกลับสู่ถนนคนพลุกพล่าน ไม่ใช่เพื่อหาที่พักใจ แต่เพื่อใช้ชีวิตใหม่ ในแบบของเธอ ไม่ต้องมีใครมาเติมเต็ม เพราะในที่สุด เธอก็ได้เรียนรู้ว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง สามารถเป็นทั้งบ้านและทั้งโลกของตัวเองได้ จบบริบูรณ์